นิทาน เรือใบน้อย กับบทเพลงแห่งท้องทะเล The Little Sailboat and the Sea Song ภาคที่หนึ่ง ความฝันของเรือใบน้อย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อู่ต่อเรือเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลที่สวยงาม มีเรือใบน้อยลำหนึ่ง ชื่อว่า สีฟ้า สีฟ้าไม่ใช่เรือประมงที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่เรือสินค้าที่ใหญ่โต แต่เป็นเรือใบเล็กๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีต ตัวเรือทาสีฟ้าอ่อนเหมือนน้ำทะเลในยามเช้า และมีใบเรือสีขาวบริสุทธิ์ เรือลำอื่นๆ ในอู่มักจะหัวเราะเยาะสีฟ้า ดูสิ เจ้าเรือใบสีฟ้า เจ้าตัวเล็กเกินกว่าจะสู้คลื่นใหญ่ได้ ใบเรือของเจ้าก็บางเกินกว่าจะต้านลมพายุ เจ้าคงได้แต่จอดนิ่งๆ รอวันผุพังอยู่ตรงนี้แหละ คำพูดเหล่านั้นทำให้สีฟ้ารู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่ง ทุกคืนเมื่อดวงจันทร์ส่องแสง สีฟ้าจะมองออกไปที่ขอบฟ้าอันกว้างใหญ่ และฝันถึงการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ มันใฝ่ฝันที่จะได้ล่องเรือไปในมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อค้นหาบทเพลงแห่งท้องทะเล ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานกันมาว่า เป็นเสียงกระซิบของมหาสมุทรที่มอบความสงบสุข และความรู้แก่ผู้ที่ได้ยินมัน เจ้าของสีฟ้าคือชายชราผู้ใจดี ชื่อ ลุงมี ลุงมี เป็นช่างต่อเรือที่เชื่อในความฝันของเรือใบน้อย อย่าไปฟังพวกเขาเลยนะสีฟ้า ลุงมีปลอบโยนพลางทาสีซ่อมแซมตัวเรือ เรือทุกลำมีจุดหมายของตัวเอง เรือใหญ่มีไว้ขนของหนัก เรือเล็กมีไว้เดินทางเบาๆและรวดเร็ว เจ้าถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัย ไม่ใช่การแบกน้ำหนัก วันหนึ่ง ลุงมีเห็นว่าสีฟ้าไม่สามารถทนอยู่ในอู่เรือได้อีกต่อไป จึงตัดสินใจมอบโอกาสให้มัน สีฟ้าเอ๋ย ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกเดินทางไปตามหาบทเพลงที่เจ้าฝันถึง แต่จำไว้ให้ดี การเดินทางนั้นไม่ง่าย บททดสอบแรก สีฟ้าตื่นเต้นอย่างที่สุด ใบเรือสีขาวถูกคลี่ออก ลุงมีช่วยผลักเรือออกสู่ทะเลเปิด ท่ามกลางสายตาเย้ยหยันของเรือลำอื่น ๆ ทันทีที่ออกเดินทางได้ไม่นาน สีฟ้าก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของมหาสมุทร คลื่นลูกแรก ใหญ่กว่าที่มันเคยจินตนาการไว้มาก คลื่นซัดเข้าใส่ตัวเรือ จนน้ำทะเลทะลักเข้ามา นี่หรือคือการผจญภัย มันน่ากลัวอย่างนี้เองหรือ สีฟ้าคิดด้วยความหวาดกลัว ลมเริ่มพัดแรงขึ้น ใบเรือสีขาวที่เคยเป็นความภาคภูมิใจเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง สีฟ้าต้องใช้ทุกส่วนของโครงสร้าง เพื่อต้านทานแรงลมและคลื่น มันคิดถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยในอู่เรือของลุงมี ในขณะที่กำลังต่อสู้กับคลื่น สีฟ้าก็ได้พบกับฝูงปลาโลมาที่กำลังกระโดดเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ปลาโลมาตัวหนึ่ง ชื่อ มุกว่ายเข้ามาใกล้ เจ้าเรือน้อย เจ้ากลัวหรือ มุกถามด้วยเสียงที่ไพเราะ ฉันกลัวมากเลยค่ะ ฉันตัวเล็กเกินไปที่จะอยู่ที่นี่ ฉันควรจะกลับไปที่อู่เรือ สีฟ้าตอบอย่างท้อแท้ มุกหัวเราะเบาๆ ไม่จริงเลย เจ้าไม่ได้เล็กเกินไป เจ้าแค่ไม่รู้จักวิธีใช้ประโยชน์จากความเล็กของตัวเอง ความเล็กทำให้เจ้าว่องไว ทำให้เจ้าสามารถเลี้ยวหลบคลื่นได้เร็วกว่าเรือใหญ่ๆ จงอย่าต่อต้านคลื่น แต่จงเต้นรำไปกับมัน มุกแสดงให้สีฟ้าเห็นว่า แทนที่จะพยายามต้านคลื่น สีฟ้าควรจะใช้แรงส่งของคลื่นและลมในการผลักดันตัวเองไปข้างหน้า มันต้องเรียนรู้ที่จะปรับใบเรืออย่างรวดเร็ว เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางลมที่เปลี่ยนไป สีฟ้าเริ่มฝึกฝนตามที่มุกสอน มันปรับตัวเข้ากับจังหวะของมหาสมุทร จากที่เคยต่อสู้ดิ้นรน มันก็เริ่มล่องลอยอย่างสง่างาม มันรู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่ส่งมาจากคลื่นและลม มันไม่ได้กลัวอีกต่อไป แต่รู้สึกสนุกที่ได้ควบคุมตัวเอง นั่นเป็นครั้งแรกที่สีฟ้าเข้าใจว่า การเผชิญหน้ากับความท้าทาย ไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังเข้าห้ำหั่น แต่มันคือการปรับตัว และเรียนรู้ที่จะใช้พลังของธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ มันมองไปยังขอบฟ้าอย่างมีความหวังอีกครั้ง การเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้น สีฟ้าขอบคุณมุก และแรงตั้งใจที่จะเรียนรู้และปรับตัวต่อไปในการเดินทางของมัน ภาคที่สอง บทเพลงที่ค้นพบ เมื่อผ่านพ้นพายุลูกแรกมาได้ สีฟ้าก็มีความมั่นใจมากขึ้น มันล่องเรือไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายสัปดาห์ มันได้เดินทางผ่านเกาะที่เต็มไปด้วยนกแก้วสีสันสดใส ผ่านทะเลที่น้ำใสราวกับกระจก และผ่านแนวปะการังที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่น่าอัศจรรย์ ระหว่างการเดินทาง สีฟ้าก็ได้พบกับเรือโจรสลัดเก่าๆลำหนึ่งที่จอดทิ้งอยู่ใกล้เกาะร้าง เรือโจรสลัดลำนั้นเคยเป็นเรือที่น่าเกรงเครง แต่ตอนนี้มันถูกทำลายและผุพังจนไม่เหลือเค้าเดิม สีฟ้าสงสัยจึงแล่นเข้าไปใกล้ และพบกับนกนางนวลแก่ตัวหนึ่งที่กำลังสร้างรังอยู่บนศอกกระโดงที่หัก ท่านนกนางนวล ท่านรู้หรือไม่ว่าเรือลำนี้เกิดอะไรขึ้น สีฟ้าถาม นกนางนวลตอบด้วยเสียงที่แหบแห้ง เรือลำนี้ชื่อพายุดำ มันเป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเรือทั้งหมด มันเคยภาคภูมิใจในความใหญ่โตและพลังอำนาจของมัน มันมักจะเยาะเย้ยเรือเล็กๆ และไม่เคยเชื่อในความยอดโอนของทะเล เมื่อใดที่เจอคลื่น มันจะพยายามเอาชนะคลื่นด้วยกำลัง เมื่อใดที่เจอพายุ มันจะแล่นเข้าสู้โดยตรงโดยไม่ยอมลดใบเรือ นกนางนวลเงยหน้ามองฟ้าแล้วกล่าวต่อ พายุที่ไม่ได้ถูกต่อต้านด้วยความเข้าใจ แต่มุ่งแต่จะเอาชนะด้วยความเย่อหยิ่ง สุดท้ายมันก็หักพัง พลังที่มากเกินไปและไม่รู้จักปรับตัว ก็เป็นจุดอันจบที่น่าเศร้า คำพูดของนกนางนวลทำให้สีฟ้าเข้าใจถึงความสำคัญของการถ่อมตนและการปรับตัว มันตระหนักว่าความแข็งแรงที่แท้จริงไม่ได้วัดที่ขนาด แต่ที่ความยืดหยุ่นและการเรียนรู้ บทเพลงแห่งท้องทะเล สีฟ้าเดินทางต่อไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันไม่ได้รีบร้อน แต่ปล่อยให้กระแสน้ำและลมพัดพาไปอย่างเป็นธรรมชาติ มันสังเกตดวงดาวในยามค่ำคืน และจดจำจังหวะของการขึ้นลงของน้ำทะเล ในที่สุด หลังจากผ่านไปหลายเดือน สีฟ้าก็แล่นเข้าสู่อาณาเขตที่สงบเงียบ ซึ่งเป็นจุดที่ตำนานเล่าว่า บทเพลงแห่งท้องทะเลถูกซ่อนอยู่ แต่ที่นั่นไม่มีสมบัติ ไม่มีเกาะวิเศษ ไม่มีอะไรเลยนอกจากผืนน้ำที่ราบเรียบดุจกระจก และความเงียบที่จับใจ สีฟ้าผิดหวัง ไม่มีอะไรเลย ฉันได้เดินทางมาไกลขนาดนี้ เพื่อพบกับความว่างเปล่าหรือนี่ ทันใดนั้นเอง ในความเงียบสงบนั้น สีฟ้าก็เริ่มได้ยินเสียงแผ่วเบา มันเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทบกันของน้ำทะเลกับตัวเรือ เป็นเสียงคลืดคลาดของลมที่พัดผ่านใบเรือ เป็นเสียงร้องของนกที่บินอยู่ไกลๆ และเป็นเสียงหัวใจของตัวมันเองที่เต้นอย่างสม่ำเสมอ มันไม่ใช่บทเพลงที่มีทำนองไพเราะ แต่เป็นเสียงของสรรพสิ่งที่รวมกันเป็นจังหวะของชีวิต เสียงเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนเกาะใดเกาะหนึ่ง แต่พวกมันอยู่รอบตัวมันตลอดเวลา และอยู่ในตัวมันเอง สีฟ้าเข้าใจแล้ว บทเพลงแห่งท้องทะเล ไม่ได้เป็นสมบัติที่ต้องค้นหา แต่มันคือความสงบภายใน ที่เกิดขึ้นเมื่อเรายอมรับและเข้าใจธรรมชาติของโลก และตัวเราเองอย่างแท้จริง อาณาเขตแห่งสัญญาณ การกลับสู่บ้าน สีฟ้าตัดสินใจเดินทางกลับไปยังอู่เรือของลุงมี มันกลับไปด้วยความรู้ใหม่ ไม่ใช่ความรู้ที่มาจากหนังสือ แต่เป็นความรู้ที่มาจากประสบการณ์ เมื่อสีฟ้าแล่นกลับมาถึงอู่เรือ เรือลำอื่นๆยังคงจอดอยู่ที่เดิม พวกเขาต่างตกตะลึงที่เห็นเรือใบน้อยลำนี้กลับมาอย่างปลอดภัย เจ้ากลับมาได้ยังไง เจ้าผ่านพายุมาได้ยังไง เจ้าไปเจอสมบัติอะไรมาบ้าง พวกเขาถามอย่างสงสัย สีฟ้าไม่ได้ตอบด้วยคำพูด แต่มันลอยอย่างนุ่มนวลและสง่างามกว่าเดิม ตัวเรือดูแข็งแรงขึ้น สีสันของมันดูสดใสเพราะเคยสัมผัสกับแสงแดดและเกลียวคลื่นมาแล้ว ลุงมีรีบวิ่งมารับเรือรักของเขาด้วยความดีใจ ลูบคลำที่ตัวเรืออย่างอ่อนโยน เจ้ากลับมาแล้วสีฟ้า เจ้าเจอสิ่งที่เจ้าตามหาหรือยัง สีฟ้าไม่ได้พูด แต่ลุงมีสัมผัสได้ถึงความสงบที่แผ่ออกมาจากตัวเรือ ลุงมีรู้ว่าเรือใบน้อยลำนี้ได้ค้นพบคำตอบแล้ว สีฟ้าเลือกที่จะจอดเทียบท่าอย่างสงบ แต่ทุกครั้งที่คลื่นซัดมาถึงตัวเรือ มันจะส่งเสียงกระซิบที่แผ่วเบาให้กับเรือลำอื่นๆ เสียงนั้นคือบทเพลงแห่งท้องทะเล ที่สอนให้ทุกคนรู้ว่า คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ขนาด หรือความยิ่งใหญ่ แต่มันอยู่ที่ความกล้าที่จะเผชิญหน้า การปรับตัว และการค้นพบความสงบภายใน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรือใบน้อยสีฟ้าก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรือทุกลำในอู่ ให้กล้าที่จะออกเดินทาง และค้นพบความหมายที่แท้จริงของตัวเอง